แขวงทางหลวงจังหวัดจันทบุรีนะครับกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมนะครับตั้งงบประมาณ 20 ล้านบาท ก่อสร้างแล้วก็ปรับปรุงถนนทางหลวงหมายเลข 3405 ตอนบ้านแหลมทุ่งขนานนะครับเพื่อเป็นการเสริมไหล่ทางลดจุดคอขวด เพิ่มศักยภาพเส้นทางแนวชายแดน รองรับระบบ Logistic อย่างสมบูรณ์ให้ทันก่อนสงกรานต์ปีหน้า
สภาพการจราจรบนถนนทางหลวงหมายเลข 3405 เส้นทางตามแนวชายแดนเชื่อมระหว่างจันทบุรีสระแก้ว เส้นทางเศรษฐกิจหลักของชายแดนจันทบุรี รถบรรทุกสินค้าอุปโภคบริโภค และรถบรรทุกพืชผลทางการเกษตร ที่ใช้เส้นทางนี้ล่นระยะทาง มุ่งหน้าจากจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม และจุดผ่อนปรนบ้านผักกาดนำสินค้าไปส่งยังจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกจังหวัดสระแก้ว และอีกส่วนหนึ่งก็จะมุ่งหน้าสู่อีสานใต้ แม้เส้นทางนี้จะสะดวกต่อการเดินทาง แต่ก็มีบางช่วงวิศวกรรมทางถนนยังไม่เอื้อต่อความปลอดภัย เกิดจุดรอยต่อที่เป็นคอขวด ไหลทางขาดหาย ผิวการจราจรสึกกร่อน เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
มันเป็นแบบ ทางมันเหมือนไม่เชื่อมต่อกันน่ะมันเป็นคอขวดแคบ ตรงนั้นจะแคบหน้าอนามัยนะ หน้าอนามัยนะ จะแคบเวลารถวิ่งก็เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรเนี่ย อันตรายมาก บางทีก็เกิดอุบัติเหตุตรงนั้นแหละ
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงคะ
ก็คงสบายสิ สะดวกขยายแล้วก็คงจะดีขึ้นคงจะดีขึ้นกว่าเดิม
คุณผู้ชมคะถนนทางหลวงหมายเลข 3405 ตอนบ้านแหลมทุ่งขนาน ณ ปัจจุบันนี้นะคะ วิศวกรรมทางถนนนั้นยังคงไม่มีความปลอดภัยค่ะ เนื่องจากว่ายังคงมีรอยต่อนะคะ ระหว่างที่ไหลทางนั้นขยายมาแล้ว แต่ว่ายังมีช่วงหนึ่งที่ไหลทางยังไม่ได้มีการขยาย วันนี้แขวงทางหลวงนะคะ จึงได้รับฟังความคิดเห็นประชาชนเพื่อที่จะขยายไหลทางให้เท่ากันสร้างความปลอดภัยผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ
เพราะว่าอยากทราบจริงๆว่า เส้นกลางเนี่ยวัดจากเส้นกลางไปหาไหลทางเนี่ยประมาณกี่เมตรนะครับทั้งซ้ายกับขวาข้างละกี่เมตร แล้วก็ถ้าจะต้องรื้อไหม
งบประมาณ 20 ล้านบาทของโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของพื้นที่แนวชายแดน ทางหลวงหมายเลข 3405 ตอนบ้านแหลมทุ่งขนาน ระยะทางกว่า 2 กิโลเมตร ถูกอนุมัติเมื่อปี 2564 เพื่อนำมาก่อสร้างปรับปรุงถนนเส้นนี้ ให้มีไหลทางที่เชื่อมต่อกัน กว้างข้างละ 2 เมตร ก่อสร้างปรับปรุงผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีตให้เกิดความสะดวกต่อการสัญจร พร้อมติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง สร้างแบบกิ่งเดียว กิ่งคู่และไฟกระพริบ รูปแบบที่ต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนก่อนดำเนินโครงการ
ตั้งใจไว้เดิมเลยนะครับ เป้าหมายก็คือการขยายไหล่ทาง เนื่องจากถนนเส้นนี้บริเวณ แยกบ้านสวนส้มเนี่ย ยังมีถนนที่ยังไม่มีไหล่ทางอยู่ ในขณะที่พื้นที่อื่นเนี่ยของถนนเส้นนี้ยาวประมาณ 28 กิโลเมตรเนี่ยมีไหล่ทางเป็นข้างละ 2 เมตรหมดแล้วนะครับ ก็คือถ้าเป็นของกรมทางก็คือเป็นมาตรฐานชั้น 2 7 ออน 11 นะครับ แต่จะมีบริเวณทางแยกตรงนี้ที่ไหล่ทางไม่มี ถนนเดิมที่ไม่มีไหล่ทางเนี่ยเราคิดง่ายๆว่ากรณีที่เกิดรถเสียขึ้นมาบริเวณตรงที่ไม่มีไหล่ทาง รถก็จะต้องจอดอยู่บนช่องจราจร เมื่อรถจอดอยู่บนช่องจราจรเนี่ย ก็จะเสียช่องจราจรไป 1 ช่องแล้ว รถก็จะต้องเบี่ยงกันไปเบี่ยงกันมา รวมทั้งรถที่วิ่งตามปกติ ก็จะมีรถที่จอดเสียขวางอยู่ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ตอนนี้ค่าวัสดุมันแพงขึ้นจากตอนที่เราตั้งแผนไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการรับฟังความคิดเห็นในวันนี้พอรับฟังเสร็จแล้วเราก็จะมาปรับรูปแบบ แล้วก็ปรับระยะทางให้มันสอดคล้องกับงบประมาณ แล้วก็ความต้องการของประชาชนครับ
หากการก่อสร้างปรับปรุงถนนเส้นนี้ผ่านการเห็นชอบของประชาชนแล้ว คาดว่าจะนำรูปแบบเสนอทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เปิดประมูลการก่อสร้างได้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ และจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างต้นปีหน้าให้แล้วเสร็จทันช่วงสงกรานต์รองรับปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัย เส้นทางแนวชายแดน รองรับระบบ Logistic การค้าขายภาคตะวันออกได้อย่างสมบูรณ์ เอเชียวนาพรมถ่ายภาพ สุนันทาบำรุงสวน NBT ภาคกลาง รายงาน